อีกหนึ่งไอเดียในการสร้างรายได้เสริมหน้าร้อนนี้ คงหนีไม่พ้นการขายความสดชื่นกับชานมไข่มุกครับ กับร้านเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มากก็เพียงพอแล้วสำหรับอุปกรณ์นั้นก็มีโต๊ะสักหนึ่งตัว มีป้ายให้ดึงดูดหน่อย แล้วก็มีเหยือกใส่น้ำตามจำนวนรสชาติ อย่างที่ร้านออมิก็มีอยู่ แปด รสชาติ ก็เตรียมมา แปด เหยือก ก็จะมีน้ำหวานในจำนวนตามความต้องการของตลาดนั้นๆ เราก็จะมาเทใส่เหยือกแบบนี้เลย การขายนั้นก็ง่ายๆ เพียงเทน้ำที่เตรียมมาลงในเหยือกเท่าที่จะขายก่อน หมดแล้วค่อยเติมใหม่ เพื่อเป็นการโชว์น้ำหวานเรียงกันอย่างเป็นระเบียบและน่ากิน จากนั้นลูกค้าก็จะเดินมาซื้อตามภาพนี้เลย หรือจะจัดวางให้สวยงามกว่านี้ก็สามารถทำได้ตามไอเดียที่ท่านออกแบบได้เลย หลังจากที่ลูกค้าตักเครื่องตักไข่มุกหรือเฉาก๊วยที่ตามความพอใจของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะยื่นแก้วให้เราเพื่อใส่น้ำแข็งแล้วก็น้ำหวานต่อไป เราใช้แก้ว สิบหก ออนซ์ จะใช้ทรงแคปซูลหรือทรงคลาสสิกก็ได้นะในราคาขายที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะสำหรับสูตรน้ำชานมไข่มุกก็หาได้ตามออนไลน์หรือทั่วไปตามช่องทางต่างๆ ก็สามารถหาได้เลยนะ แต่ถ้าอยากได้สูตรน้ำชานมไข่มุกเงินล้านแบบออมิต้นตำรับนะที่ขายมานานกว่า สิบ ปีนะเอาอยู่ทุกฤดูกาลหรือชุดพร้อมขายแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ทักทายมาปรึกษากันนะมีทำเลแบบไหนบ้างอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันนะอย่าลืมกดติดตามกดใจกดเซฟคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ